ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิจจาพัฒน์ ภู่นาท รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์สองสี่ ครับ มาทำชิ้นงาน ตะเกียบคู่หน้า นะครับ อันดับแรกก็ มาที่ New นะครับ เลือกที่ Part ไปที่ Sketch นะครับ เลือก Top Plane จากนั้นนะครับ เลือก Circle โดยที่ให้ขนาด ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็ Exit Sketch ไปที่ Feature นะครับ ทำการ Extrude นะครับ ครับ จากนั้นครับมาสเก็ตต่อ เลือกที่ระนาบนี้นะครับ สเก็ตเป็นวงกลม ขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ Exit Sketch เราไปที่ Feature ครับ Extrude สิบ นะครับ แล้วก็มาสเก็ตนะครับ เลือกระนาบนี้ ก็สเก็ตเป็นวงกลมนะครับ ให้ขนาด สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบ นะครับ Exit Sketch นะครับ แล้วก็ Extrude อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จากนั้นครับ สเก็ตต่อ เลือกที่ระนาบนี้ สเก็ตเป็นวงกลม ขนาด สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ extrude ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ครับ จากนั้น fillet นะครับ chamfer นะครับ ที่ส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาสเก็ต บน Right Plane นะครับ มาที่ Center Line ก่อน ลาก Center Line ออกมาอย่างนี้กันนะครับ นี้ห้ามิลนะ ให้เส้นนี้ ยาว ยี่สิบห้า แล้วก็ทำมุมกับ เส้นนี้ สิบเก้า องศา ให้ ขนาด สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ สร้างวงกลมครับ ขนาด หกมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ลากเส้น มาแทนเจนนะครับกับวงกลม กำหนดความสัมพันธ์นะครับให้สัมผัสกัน แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ก็สร้างวงกลมอีกหนึ่งวงนะครับ ขนาด หกมิลลิเมตร เขียนให้เป็น under define กันนะครับ แล้วก็ให้สองเส้นนี้ขนานกัน ให้ทำมุมกัน ยี่สิบแปด องศานะครับ อ๋อจากนั้นก็ทำการทิมนะครับ แล้วก็ฟิลเลตนะครับ ประมาณ ยี่สิบ พอนะครับ อ่าส่วนนี้ สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็ โอเค ครับ จากนั้น exit sketch นะครับ ก็มาที่ extrude ให้ extrude แปด นะครับ ดึงงอแปด คลิกที่ merge ออกนะครับ กดโอเค ครับ ตรงนี้ มันจะเป็นเกลียว เอ็ม สิบสี่ นะครับ วิธีทำ ทำเกลียวแบบง่ายๆก็คือไปที่ insert นะครับ แล้วก็ annotation นะครับ cosmetic teeth นะครับ เป็น มาตรฐานดินนะครับ Machine Treat ไซส์ เอ็ม สิบสี่ มาที่ Option นะครับ ครับ เราก็ได้เกลียว โดยการทำอย่างง่ายๆออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการ fillet สักนิดนึงนะ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ตะเกียบคู่หน้า